เบลสปริงซิ่ง จำหน่ายสปริงแต่งเครื่องรถไถนาเดินตาม และรับซ่อมแต่งซิ่งเครื่องรถไถนาเดินตามทุกชนิด สนใจติดต่อเบอร์โทรตามนี้ หรือลิงก์ใต้คลิปนะครับ
เรียบร้อยครับ ติดตั้งเสร็จแล้ว น้ำก็จะออกประมาณนี้ ถือว่าใช้ได้ครับ โอเคอยู่ เร่งมันก็ออกแต่หนักเครื่อง
<laughs> ต้องรถวิ่งกันต้องตวงนะมั้ง
ใส่4.5อยู่นะ
อีกเรื่อง จะไปอย่างนี้แน่มันออก
อันนี้มันแค่มัน110ด้วย
แต่105วันนั้นมันออกดีอะเนี่ย มันออกดีนะเนี่ยออกขอในไร่อันนี้ ตอนนี้มันต่ำแล้วดูนะไม่ก็อย่างนี้นะ
ไปครับเดี๋ยวเราย้ายไป ติดอีกบ่อหนึ่ง เจ๊ หยิบกระเป๋าไปด้วย ไป นาข้างๆเขาทำแล้วนะครับของผมยังไม่ได้วิดน้ำเลย ของเขาย่ำแล้ว ติดตั้งเสร็จแล้วครับ อีกบ่อหนึ่ง น้ำก็ออกประมาณนี้ครับ หน้าแรงครับน้ำออกน้อย นาแปลงนี้ของผมก็39ไร่ครับไม่รู้ว่าจะสูบกี่วันกี่คืน แต่ดูแล้วผมนั้นว่าน่าจะ10 วัน 10 คืนครับ น้ำออกน้อยด้วย นาข้างๆนี่10 ไร่นะ7 วัน 7 คืน แต่ของเขามี แค่บ่อเดียวครับ เนี่ยน้ำได้แค่นี้ ที่เห็นนะครับ ร่องน้ำ หญ้ารกเหลือเกิน เนี่ยครับที่เป็น ป่าซัง แนวของผมหมดเลยครับ เดี๋ยวต้องมาถอนหญ้าครับ
เนี่ยเดี๋ยวเอายาเนี่ยเอาโหพี่นัน เดี๋ยวเอายาเนี่ยมาฉีดนะเนี่ยไม่งั้นก็ต้องถก เนี่ยเพิ่งปล่อยไปโน่นปล่อยอันยาวนี่ไปก่อน
เดี๋ยวถอนหญ้าหน่อยดีกว่า โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ และกดติดตามด้วยนะ ขอบคุณครับ
Baby, aquí a mi lado. Arrebatado me tiene linda para que yo me rinda. Tranquila que probaré, mami.